แล้วก็มีเรื่องของเอ็นดูด้วยอ่ะ เอ็นดูมีอะไรจะพูดไหมครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องที่จะไปกระทืบใครอ่ะ
กระทืบอะไรอ่ะลุง
เมื่อวานอ่ะ ได้พูดอะไรไหมครับ คิดดีๆคิดดี
เรื่องบัฟเหรอ
ๆไม่คิดดีๆคิดดีๆเราก็มาเล่าให้ฟังหน่อย
อืมไม่แน่ใจครับ
ลองนึกลองนึกลองนึกครับ
สวัสดีครับลุง
นึกได้ไหมนึกได้ไหม
อ๋อนึกได้ครับกระหลัดกลางครับ คือตอนนั้นอ่ะผมอ่ะเขาอ่ะผมได้ยินเขาจะเหมือนด่าแม่ผมไง
เราพูดว่าอะไรอ่ะ แต่เขาไม่ได้ด่านะ
ใช่ครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วไงต่อครับ
2816
ก็เลยคุยเล่นเล่นไก่ก๊อฟไป
ว่า
ขอกระทืบได้ป่ะ
กระทืบตรงไหนกระทืบไหนครับกระทืบไหนครับ
ก็แบบไม่ได้มีอะไร กระทืบในเมืองนี่แหละครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วบอกว่าไม่แจ้งใบขอกระทืบได้ป่ะอย่างนี้ได้เหรอครับ
ไม่ได้แจ้งใบอยู่แล้วครับว่าผมก็ไม่ชัวร์เขาด่าหรือเปล่า ถ้าผิดก็ว่าตามผิดครับลุง
คุยกับใครนะคุยกับไอ้ก๊อตเหรอ ดีไหมครับคุยกับใครนะ
คุยกับก๊อฟครับก๊อฟ
อ่าฮะ คุยว่าไงนะครับ
9 ปีละครับผม
ก็ตอนนั้นแบบผมว่าผมโดนบัฟอยู่ใช่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาด่าแม่ผมหรือเปล่า แล้วเขาไอ้ก๊อฟบอกว่าก็ไปแจ้งไปเลยพี่ผมก็บอกว่าไปแจ้งครับขอกระทืบได้ไหม แค่นั้นครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็เล่นต่อ
เรียกก๊อปมาให้หน่อยดิ
ฮัลโหลก๊อฟมาหน้าบ้านหน่อยดิหน้าบ้าน JK อ่ะ ได้ยินปะ ไม่เขาคุยเรื่องเมื่อวานอะไรที่พี่ด่าที่พี่บอกว่าพี่จะกระทืบอ่ะ ไม่คือตอนเนี้ยคือเขาอยากคุยไงว่า พี่พูดกระทืบหรือเปล่า มาดิมาดิ
พี่ไทยมีข้าวไหมพี่
ยืดดู เรียกอะไร เตรียมกันด้วยนะเพราะว่าจะต้องอุ้มแล้วอะเตรียมกันด้วย
เนื้อ ผมไปเอาเนื้อที่รถแป๊บนึงนะ
เออ
ไม่เกี่ยวหรอกครับว่าจะดูมาชัวร์ผมไม่ต้องการนักเลงมาอยู่ในแก๊งผมครับ
13 เดือนแล้วแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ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 
พี่ตูนล่ะมึงคิดว่าพี่ตูนจะไปกระทืบคนข้างนอกไหมล่ะ ผมไม่ดังผมไม่ต้องการคนกากกลางมาอยู่ในแก๊งครับ แบบไม่พอใจใครจะไปกระทืบข้างนอกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไง เสียแก๊งหมด ไอ้ก๊อฟคุยด้วยหน่อยเด
ครับลุง
พอนี้พอเมื่อวานนี้ไปได้ยินอะไรมานิดนึงอ่ะ
ใช่ครับ
ไอ้เรื่องเมื่อวานอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเด
เรื่องไหนลุง
ไอ้เรื่องที่บัฟ
ไอ้เรื่องที่โอมโทรมาคุยเรื่องบัฟพี่โอมปะ
เออเล่าให้ฟังขอตรงๆนะ
สวัสดีค้าบอบอบอจุงลุง
ก็คือเมื่อวานอย่างนี้เราขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมลุงแล้วมันจะมีใช้มาเชตีกันใช่ไหม
อืมอืม
แล้วผมก็ใช้มาเชตีพี่โอม
ไม่ต้องเล่าสถานการณ์แบบนั้นก็ได้เล่ามาแบบ
แล้วพี่โอม
ยังไงอ่ะแบบ ด่าแม
ไม่แหละมั่นเกี่ยวเนื่องกับตรงนี้เลยลุง
อ่า
ก็คือผมใช้มาเชตีพี่โอมพี่โอมบอกตีได้เหรออ่ะผมก็บอกเอ้า
อ่า
ทำไมไม่ได้แล้วผมก็เลยหยุดก่อนแล้วก็ไปโทรหาทีซีบอกว่าได้
อืม
แล้วพี่โอมเขาตายไปแล้วผมก็เลยบอกพี่โอมขอพูดหน่อยผมบอกพี่โอมผมถามทีซีนะบอกว่าตีได้ แล้วเขาบอกว่าเมื่อกี้ใครด่าแม่กูผมบอกไม่รู้พี่ถ้าด่าพี่ก็แจ้งไปเลยตามกฎใครด่าเกินเลยก็แจ้งเลยเขาบอกว่าผมไม่แจ้งได้ปะกูกระทืบแทนได้ปะ
เออ อ่า
ผมบอกโอ้แล้วแต่พี่อ่ะผมเลยเดินออก
อ่า
ประมาณนี้ครับลุง
มึงว่าสื่อแบบไหนอ่ะมึงว่าสื่อแบบไหนคำเนี้ย
แล้ว อันนี้ไม่รู้อ่ะแต่เท่าที่เหมือนคุยพี่มิตรมาเขาบอกว่ามันมีน้องคนหนึ่งที่ผู้ใหญ่เขาฝากพี่มิตรมาเล่นด้วยแล้วเขาเหมือนเขาไม่โอเคใช่
อ่าไม่ต้องเรื่องนั้นไม่ต้องเรื่องนั้นเอาเรื่องนี้
ใช่ใช่ ไม่
อยากรู้ว่าสื่
ผมมันไม่ได้อะไรอ่ะตัวผมเองอ่ะ
อแบบนั้นกู มึงกูเข้าใจว่ามึงไม่ได้อะไรแต่กูอะไรไงกูไม่ต้องการคนแบบนี้อยู่ในแก๊งกูไง
เข้าใจเข้าใจพี่ เข้าใจครับลุง เข้าใจครับลุงอันนี้เข้าใจ ผมอะตัวผมเองอ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะผมคุยกับแกเป็นอย่างนั้นปกติอยู่แล้วไงแต่แกพูดตรงนั้นอ่ะมันมีคนอื่นได้ยินเยอะไงเขาอาจจะไม่โอเคหรือเปล่าอย่างผมมันรู้จักส่วนตัวอยู่แล้วไง
อ่าฮะ
ใช่ครับพี่
แต่มึงคิดว่าสื่อแบบไหนกูถามมึงดิ อารมณ์อะกูมึงเป็นคนอยู่ในอารมณ์ตอนนั้นอะ กูไม่ได้อยู่อะ
ก็ อืม มันก็สองแง่สองง่ามอะครับลุงมันก็ทางถ้าพูดตรงก็
อ่าฮะ
มันก็ข้างในก็ได้ข้างนอกก็ได้แต่ผมอะบอกผมก็ไม่รู้ไงว่าเขาสื่อตรงไหนแต่ผมอะไม่ได้รู้สึกอะไรตัวผมเองอะ
อ่าฮะ
ใช่ใช่ ก็ผมกับแกก็คุยประมาณนี้กันอยู่แล้วไงแต่การว่าตรงนั้นเด็กมันเยอะไงคนนู้นคนนี้มันเยอะแล้วเขาไม่โอเคหรือเปล่านะผมไม่รู้อะ
อ่าอ่า กูก็ต้องดูแลพฤติกรรมคนในแก๊งอยู่แล้วอะเป็นเรื่องปกติอะมึงน่าจะเข้าใจนะ
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับลุง
ไม่ ว่าจะแบบข้างนอกหรือข้างในอะก็ต้องดูแลอะ
มีค่าบอ
แบบนี้ก็ไม่โอเค
เข้าใจครับ
บอ
เหมือนกันอะ
ผมกับพี่โอมมันไม่มีอะไรเลยลุงผมด่าแกรู้กี่รอบแล้วผมกับแกมันเข้าได้เข้าใจอยู่แต่อย่างที่ผมบอกแล้วว่าคนอื่นผมไม่รู้อะแต่ผมเองไม่ได้ติดใจอะไรเขาตั้งแต่ตั้งนานแล้ว
แต่ไม่มีคนด่าแม่นะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีอันนี้พี่โอมมีคนด่าไหมอะพี่สรุป
ไม่ตอนนั้นอะผมเหมือนผมได้ยินไงผมก็เลยถามก๊อฟ
เมื่อวาน แต่ผมบอกว่าถ้ามีพี่ก็แจ้งเลยเพราะผมก็เล่นตามเกม
ว่าผม ฟังเสียงใครไม่ค่อยรู้เรื่องลุงมันจำไม่ได้
ใช่ใช่ผม
ไม่มีนะ ผมไปนั่งย้อนดูมาหมดแล้วนะไม่มีคำพูดนั้นสักคำเลยนะ
มีแต่ผมบอกว่าถ้ามีก็แจ้งเลยว่าผมไปบอกแล้วว่าเอาแฟร์แล้วคือบัฟกันได้อะลุง
แต่ผมก็เลยไม่ชัวร์ไงลุง
16 เดือน
ไม่มีอะไรแล้ว ครับ thank you มาก
ครับ
ไอ้ก๊อฟถ้าแบบพี่ก็ขอโทษ
ดูสภาพกูดิ ดูหน้ากูเวลาแต่งตัวเงี้ย
ลุงเดียวที่ผมรักคือลุงเอส
อะไรวะ เฮ้ยสัสอ๋อกูนึกว่าใช้ทวิตทีวีเฮียทวิตเตอร์ไอ้สัส
ตอนนี้มันได้ไว้ได้นี่ยังอ่ะ ไอ้ก๊อตอ่ะ เขาใส่ให้มันยังอ่ะ
ไปติดต่อก่อนได้บ้างอะ ไปไทย ติดต่อก่อนได้ปะ
ผมลองถามก่อนแป๊บ
ทำไมเราไม่แน่ใจแล้วทำไมเราไปพูดอย่างนั้นใส่เขาอ่ะพี่โอม
มันอารมณ์ครับลุงผมแบบผมหูแบบได้ยินเข้าหูอ่ะ
อ่ะเราไม่แน่ใจทำไมเราต้องไปพูดอย่างนั้นใส่เขาอ่ะถ้าเราไม่รู้อ่ะถ้าเขาสมมติถ้าเขาไม่ด่าจริงๆเราใครเสียครับ ผมถามหน่อยใครเสีย พี่คิดว่าพี่เสียเหรอครับผมถามหน่อยดิ
เอาอย่างนี้
ทำไมอ่ะทำไมเราต้องทำตัวแบบ อะไรขนาดนั้นอ่ะ ไม่เข้าใจอะครับ
ผมว่า ขอโทษแล้วกันนะครับลุง ผมจะปรับตัวครับ
ทำไมอ่ะคนอื่นเขาแตะต้องไม่ได้เลยครับเขาบัฟมาคือเราต้องแบบ อะไรขนาดนั้นนะครับคือคนอื่นเราแตะต้องเราไม่ได้เลยเหรอเราต้องแบบเอาเขาแบบนั้นเลยเหรอ อันนี้เรามาเล่นเกมหรือว่าเรามาทำอะไรกันนะครับถามหน่อยดิ บอกตรงๆนะผมเช็คดูทุกคนแหละไม่ว่าจะข้างนอกหรือข้างในอ่ะผมเช็คดูหมดแหละใครทำตัวแบบกลางหรือว่าอะไรผมไม่เอาไว้ทั้งนั้นนะผมไม่ต้องการนะครับ ถ้าทำตัวแบบเนี้ยแล้วน้องๆที่มันทำดีมาตลอดล่ะ โดนด่าไปด้วยดิอย่างนั้นอ่ะ มัน work เหรอ แล้วน้องๆที่มันน่ารักตลอดอ่ะ อย่าทำให้คนคนเดียวมันเสียดิ
ขอโทษครับขอโทษทุกคนครับ
ระวังไปจิ้มดวนตอแล้วกันนะผมบอกไว้ก่อน